โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อี พีนี้เป็นอีพีที่
ตติยัมปิ
หกนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อี พีที่ห้าเราไปวัด
ต
วังไซติ่งมานะครับ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
อีพี นี้นะครับ
ิ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
เรามาอยู่ที่ บางสะพานน้อยนะครับผม
สาธุกาสะอมะคันเต
ปาณาติปาตา
อี พีนี้มาอยู่ที่บางสะพานน้อยนะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ซึ่ง ผมเดินทางมาจาก กรุงเทพนะครับช่วงเช้าไป
ปาณาติปาตาเว
บรรเลงงานแต่งที่วิท- วิทยาลัยนาฏศิลป์มานะครับแล้วก็
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เดินทางตามมานะครับในค่ำคืนนี้
อทินนาทานา
ส่วน วงปี่พาทย์เร่งบรรเลงศิลป์นะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไปอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไปอีกประมาณยี่สิบ โลฮะ สองเวลาแล้ว แล้วก็มาต่ออีกสองเวลานะครับที่อำเภอบางสะพาน
กาเมสุมิจฉา จารา
วัดไซ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไซครูนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะพาไปติดตามชมนะครับ
กาเมสุมิชาจารา
อันนี้เป็นช่วง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระกำลังสวดอภิธรรมนะครับผม ก็ จะไปสัมภาษณ์นะครับ
มุสาวาทา
นักดนตรีที่มานอนอยู่นี่แล้ว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สองคืนนะครับ จากงานที่แล้วมาต่อนะครับว่า เหนื่อยขนาดไหนนะครับผม
มุสาวา ทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
นี่นะครับ นี่นะครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
ปวดหลัง
อามะพันเต
ปวดหลังนะครับ
สีเล
เนื่องจาก ไปโชว์เปิงมาจากงานที่แล้วมานะ
นะสุคติงยันติ
สาธ
ครับ แล้วก็มาต่องานนี้ครับ
ุ
สีเล
เป็นไงบ้างครับ
นะโภคสัมปทา
ปวดอย่างเงี้ยตกเก้าอี้ครับ
สาธ
สี
ุ
โจตกเก้าอี้ครับโอ้โหปวดมากเลยครับ
เล นะนิพุติงยันติ
สาธ
ไปครับไปชมครับทาง
ตั
ุ
โน้นครับสาวๆ
สมาสีลังวิโสทะ
ไปชมสาวๆครับ
เย
อามะพันเต สาธุพมาจโร
อ่า
ว่าไงคะ
กาทีปฏิสัมปต
งานที่แล้วไปอยู่ไหนมาครับ
โอิ
กตั้ญชลีอธิวตังยาจาตัง
หนองจันหอมจ้า หนองจันหอม
สันติทัสสะจาปจตา
<laughs> ไปอยู่ที่หนองจันหอมมานะครับ
ชาติกาเทเส
หนองจัน
ก่อน
ตุ
หอม
ก่อนที่จะมาต่อ
ธัมมังอนุ
อยู่ตรงนู้นน่ะ
ที่วัด
กัมปิมัง
เลยนี่นี่อยู่ตรงนู้นแล้วก็ถอยหลังมานี่
ปะชัง
เลยไปแล้วไป
ครับ
คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
ไปใต้มา
ครับ ก็ซึ่งมาต่อนะครับงานต่อนะครับงานนี้ก็เป็นอาซ้อนะหัวหน้าวงนะฮะ
ของการสวดพระหัสนัย ทางคณะท่านเจ้าภาพได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์
สาวสาว สาวสาว
สาวๆนะครับหัวหน้า
มา
ค่ะ
วงนะครับ
สวด
มีอะไรป่ะจ๊ะ
อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์
<laughs> เป็นไงบ้างฮะเดินทางเหนื่อย
โอ้ยปวด
รับ
ไหมครับ
หัวมากวันนี้เออวันนี้ลงนาดเองเลย
อาราธนา สวดพระหัสนัย
งานใหญ่นะวิ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่นาวาอากาศตรีสุทธินันท์
นี่ <laughs> ครับ นี่นะฮะ
สิริวรพจน์ผู้ล่วงลับจากไป
เอ้าจมจ่อย
เมื่อคืนนั่งนั่งรถตามมาใช่ไหมครับ
และขอญาติโยมทุกท่านจงตั้งใจฟังธรรม
เมื่อ
อ่า
ซึ่ง
คืนใช่
ไม่ตอบ
เป็นคำ
นั่ง
ช็อตครับช็อต
สั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
กำลังนึกอยู่
และเพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เด็กๆมั่งครับ
ให้แก่นาวาอากาศตรีสุทธินันท์สิริวรพจน์ผู้ล่วงลับจากไป ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ
โอ้โห ไม่ได้
นะโม
สองร้อยกว่า
ตัสสะภะคะวะโต
อร่อยมากค่ะ
อะระหะโต
อันนี้เป็นโซเฟอร์นะครับ
สัมมา
แล้วก็เป็นนักดนตรีที่มีฝีมือครับ
สัมพุท ธั สสะนะโม
ฝีมือขับรถ
ตัสสะภะคะวะโต
งานที่แล้วไปไกลมาไปไกลไหมครับ
อะระหะโต
แล้วไปไปไกลกว่าตรงนี้
สัมมา
เยอะครับ
สัมพุท
ครับ
เป็นเป็นช่วงรอยต่อนะครับคือคือเลิกจากงานที่แล้วมาแล้วก็มาต่องานนี้
ธั สสะนะโม ตัสสะภะคะ
ต่อ
เลยนะ
วะ
เลยต่อ
ครับผม
โต
เลยครับ งานเข้า
อะ
ซึ่ง
ปัง
ระหะโต
ซึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ โลได้ไหมครับ
ๆใช่ใช่
สัมมา
ยี่สิบ โลได้นะครับ
ยี่สิบโลได้
สัมพุท
ครับ
ก็ติดมาเลยฮะ
ธั
ติดติดกันเลยพอเลิกแล้วก็มาต่อเลยนะครับ
สสะ กุศ
ใช่แล้ว
ล
อืม
ก็จะเพลียๆกันหน่อยนะครับ
ธรรมา อกุศล
ใช่แล้ว <laughs> เพียหน่อย
ธรรม
สองสามสาธุอ่าละครับ นี่นะครับบุญหนักจริงๆเลยนะครับ <laughs>
เจ๊กไหม
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแทนเจ้าภาพนะครับที่ถวายน้ำนะ ครับเจ้าภาพที่สามเป็นของ สุขสุวิทย์นะครับนะสุขิตนะครับหัวหน้าสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนะหมอดินนะครับ ขอเชิญครับสี่ท่านด้วยกัน
แมน แมนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ครับพร้อมแล้ว
เอ่อ
แน่
สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับก็คือต่อจากช่วงเมื่อคืนนะครับผม เป็นช่วงต่อกันนะครับ ไม่ใช่ อี พี ที่เจ็ดนะครับ อี พี ที่หกเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นช่วง บ่ายๆนะครับ ซึ่งมีเวลาว่างเราก็เลยเดินมา ถ่ายคลิปนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วง หลวงพ่อนะฮะ หรือว่าพระกำลัง เทศนานะครับ แขกผู้มีเกียรติเยอะมากเลยนะครับ ก็ ช่วงว่างนะฮะ คนแน่นนะครับ ตอนนี้เราก็บรรเลงมาตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
คนแน่น
อ่านี่ครับ ทางนี้ครับ คนอยู่ทางนี้ครับ คนอยู่ทางนี้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งนะครับผม ช่องวงปี่พาทย์เร่งบรรเลงศิลป์นะครับ แล้วและ อี พี หน้านะครับ จะมีงานใหญ่นะครับ เก้าโค้งที่ปรานบุรีนะครับผม ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ
ทุกวันเวลาไฟหาเพียงเจ้า ทุกวันเวลา ไฟหาเพียงเจ้า ทุกยามค่ำเช้าคอยเฝ้าห่วงห่วงทุกยามค่ำเช้า คอยเฝ้าห่วง